โอเค ไปอะไรวะ เขาแหลมฉบังกันดีกว่า นึกไม่ออกพูดอะไรดี เพราะก็ อ่าเขาเรียกอะไรวะไม่ได้ทำ ทำโม้ยัดมาช่องไอ้นานแล้วสี่เดือนกว่า เอออันนี้ กล้องที่ใช้ถ่ายตอนนี้อัปเดตใหม่ละเป็น DJI อ่า Osmo Action ห้า Pro ซึ่งเชื่อมกับ Mic mini แล้วเสียงมันมาเต็มกว่าตอนที่ใช้ GoPro เพราะ GoPro มันเอ่อมีตัวส่งสัญญาณ receive โดยไม่ต้องเชื่อมบลูทูธ แต่ถ้าเชื่อมบลูทูธมันก็เชื่อมได้แต่เสียงมันแบบ ไม่ค่อย work เท่าใช้ receive เชื่อมเท่าไหร่ แต่อันนี้ก็ดีขึ้น โอ้ นี่วันศุกร์นะรถเยอะ แต่พยายามมาช่วงที่เขากำลังจะเตรียมกินข้าวกลางวันกัน รู้ตัวเองจะเลี้ยวไม่เลี้ยวไม่เปิดไฟเลี้ยวบ้าวะ ไอ้บ้าเอ้ย ขับแบบ search อ่าถึงแล้วเราจะขึ้นเขาแล้ว ไป เออ เดี๋ยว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  ย้ายไมค์ก่อนย้ายไมค์ก่อน จะได้ยินเสียงอรรถรสดีขึ้น โอเคถึงแล้ว เออ ถึงแล้ว โอเค รันยาวเลยเนี่ย นะ ไอ้ครั้งที่แล้วเรามาเราแค่อยู่ตรงยอด ครั้งนี้เราจะไป ข้างล่างนิดนึง ก็ นี่มาก เตรียมของ โอ้ หมา โบโบ อันนี้คือไม้ K F เอาไว้ นี่หน่อยไว้ถ่าย จัดไป เอ้ย ลืมเชื่อมเอา ตัวพ่วงมันมาด้วย มีรถแต่คนอยู่ไหนไม่มี ใช่มันเดินเข้าป่าแล้วเหรอ ฮ่าเป็นไง วิวดีๆหรือเปล่า อุ้ย น้ำลงเห็นเลยวะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างเส้นข้างล่างนี้กันแต่ ตอนนี้ดูง่ายๆก่อน ตอนเย็นแสงสวยมาก เหมือนเอ อี พี ที่ผ่านมา เข็มนู่น อันนี้มันเวลาประมาณกี่โมง สิบเอ็ดโมงสามนาที เดี๋ยวเราจะไปอยู่ตรงนู่นตรงนู่น ไปใช่ตรงนู่นก็อยากลงข้างล่างนะน้ำแม่งกำลังขึ้น จัดไป มาคนเดียวใจว้าเหว เดี๋ยว มันสับกล้องไม่ได้วะ เอ้ยมันสับได้มันสับได้ แต่มันไม่มีฐานหมุน หาเลย เอาละเราจะลงกัน เดี๋ยวเตรียมของก่อนเผื่อเผื่อ ตอนนี้เราอยู่จุดไอ้จุดเขียวๆ นี่ของเตรียม พกไว้เผื่อ กระโปรง ไว้ถ่ายแบบนี้แหละ มุมเซิร์ฟ แล้วล็อกอีกเรียบร้อย อันนี้คือไม้ เค แอน เอฟ นะครับ <laughs> พูดไม่เลิกใส่ เอ็น ดี Filter สิบหก จัดไป ลง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งค่าก่อน อืม พันแปดสิบยี่สิบสี่ ไม่ไม่ไม่ โอเคไปเลยถ่ายแป๊บเดียว รองเท้าที่ใส่ก็รองเท้าเทรลเลย แต่ใส่หมวกกันน็อกเข้ามาจะบ้า ชื้นๆ ไม่ได้วอร์ม ดี เจ ไอ ก็เปิด GoPro ก็เปิด คนบ้าอะไรใส่หมวกวิ่งลงมา เหนื่อยหาย นี่ทาง อันนี้ทางชมวิว ไม่ไม่ใช่ทางวิ่ง เราจะไปทางนี้ชมวิว เหนื่อยหายเลย โอ้ อืม มีสองทางลองลองข้างบนเลย เป็นเหวนี่หว่า ใครจะพีลึกลงไป บ้าเหรอ จุดจุดจุดนั้น จุดจุดจุดนั้นเออ เหนื่อยใส่หมวกวิ่ง นี่เรามา จากตรงนู้นยอดนู้น <laughs> เออ โอเคเรามาถึงแล้ว แล้วก็มีทางลงลงอีกนะเนี่ย ลงอีก เห็นไหมจ๊ะ นี่ลงอีกเดี๋ยวยัง เก็บวิวงี้ก่อนนี่เขามีตรงตรงนู้น ก็ต้องระวังกัน เขามีคนตกปลาเนี่ย เอากันถ่ายถ่ายกัน คนป้าเลยใส่หมวกขึ้นมา โอ้เหนื่อยเนี่ยเดี๋ยวเราลงลงกัน ที่หมอกลงแว่น นี่ไม่ไม่ แจ๋ว โอเค ไปข้างล่างต่อ เนี่ยไปตรงเหมือนเดิมแหละเนี่ยเนี่ยหมวกเหมือนเดิม เออ มันลงยากหน่อย ลงดีไหม คิดหนักเลย มีเชือกอยู่ คิดซะว่าซ้อมเทรลวันอาทิตย์ ทางยากเหี้ย คิดถูกนะถ้าเอาโฮก้ามานะลื่นเลยเนี่ย ใช้สูตรสูตรไทยคือ หนึ่งซิล โอ้ย มือหนึ่งก็จะถ่าย แต่ดีใจถ่ายเรื่อยๆนะ โอเคเราถึงชายหาดแล้ว ลองลง ลงไปลงไป ไปไป ตอนขึ้นขึ้นยังไงวะขึ้นน่าจะง่ายอยู่ ลงเนี่ยแหละ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอเคถึงข้างล่างแล้ว ใครจะมีคนด้วย ไม่ได้อยู่หรอ ไม่ชอบเสียตายเลย โอเค ไม่ใช่หูกาไม่ได้ เป็นหิน มันยาก ไม่ใช่ ไม่เชื่อ เชื่อจะอยู่อย่างนี้ ขึ้นยากเลยกูไล่ โอ้ ยากเลย สภาพน้ำทะเล โอ้ อืม มีตัวโคก